ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร วันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา กลุ่มตรวจราชการและประสานภูมิภาค สำนักงานสถิติแห่งชาติ ได้จัดประชุมชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินงานของอาสาสมัครดิจิทัล โดยมีนายภุชพงค์ โนดไธสง เลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เป็นประธานการประชุม และนายพินิจ กัลยาณมณีกร รองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ กล่าวเปิดการประชุม โดยการประชุมในวันนี้ สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้ชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครดิจิทัลในระดับจังหวัด ในการนี้ นายราชศักดิ์ ยึรัมย์ สถิติจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร ได้เข้าร่วมประชุมดังกล่าว ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรม Zoom ณ ห้องประชุมสำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร ศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังเก่า ชั้น สอง ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร